ชีวิตที่ฉันก้าวเดินต้องเผชิญกับหนทางไกลไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไรต้องมีสักครั้ง
ช่วงที่สองของ News Variety นะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าทั้งสามคนงดงามจริง
สุดยอดจริงๆค่ะ
ใช่ครับก็คือพอกล้องเนี่ยนะฮะมัน
ๆค่ะ แพลนเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มาถึงตรงนี้ปุ๊บมันดูจืดๆแห้งๆ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเราอย่าไปสนใจ เราเราไปที่ตรงนู้นแล้วเราไปสัมภาษณ์
ไม่ไม่แจ้งไม่แน่ใจว่าไฟจัดไปหรือเปล่าทำไมหน้าซีดไปหมดเลย
อ๋อไม่ไม่ค่ะ
เออ
มันเป็นเพราะว่าเราเรามาจากทางนู้นก่อน
เราขาดเครื่องเพชรด้วยอะไรด้วยอย่าง
อ๋อโอเค
โอ้ยนะคะมา
นี้ค่ะอืม
ครับผม
ต้อนรับก่อนนะ
ค่ะ
นี่แหละครับ Miss Tiffany Universe ในปี
คะ
สองพันสิบสาม นะครับและรองทั้งสองนะครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค
บ
สวัสดี
ครั่
ะ
สุดยอดมาก
บผม
อืม จริงๆที่อ่านได้เจอตัวเป็นๆน้องไปแล้วรอบ
ครับ
ใช่
หนึ่ง
ใช่แต่วันนั้นก็เจอแบบไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ฮะ
เราสองคน
ค่ะ
เอาล้อล้อ
เพราะว่าเริ่มง่วงนอนเพราะดึกมากแล้วเหรอ
ไม่ใช่มันแบบมันวิ่งวุ่นอยู่ในการแบบประกาศคนนู้นคนนี้ไปอีกทีหนึ่งอ้าวสวมมงกุฎไปแล้วสื่อมวลชนก็มาลุมกันมากมายมหาศาลแน่นเต็มเวทีเราก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาละ
ค่ะ อืม วันนี้ได้ใกล้ชิดถามเขาเลยดีกว่า
ได้เห็นเลยนะคะ
อืม
อืม
มาให้แต่ละคนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเน็กนะคะ เนตรนภาดากัลยานนท์ค่ะ Miss Tiffany Universe ประจำปี สองพันสิบสาม แล้วก็อีกรางวัลหนึ่ง The Best Costume ค่ะ แต่งกายยอดเยี่ยมค่ะ
อืมเชิญค่ะ
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชนัญชิดารุ่งเพชรรัตน์นะคะ หรือว่าน้องบลอสซัมค่ะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Tiffany Universe ปี สองพันสิบสาม ค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัล Miss Silky Skin by ผิวหนังอโศกค่ะ
เหมาะแล้วค่ะเหมาะ
อืม
ใช
แล้ว
่
สวัสดีค่ะ หนิงนะคะ โสภิดารัชชานนท์ค่ะ รองชนะเลิศอันดับสอง Miss Tiffany Universe สองพันสิบสาม แล้วก็เป็น Miss Kiss Sexy Star สองพันสิบสาม ค่ะ
โอ้โหแต่ละคนควบคนละสองตำแหน่งนะโอ้
อืมโอ้แต่ละคนได้ควบตำแหน่งกันเนาะ
สุดยอดเลยแสดงว่าของจริงนะ
ค่
ครับผม
นะอ่ะถามกันสักนิดนึงดีกว่ารู้สึกยังไงกันบ้างตอนนี้
ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะที่ได้รับรางวัลนี้เพราะว่าไม่คิดมาก่อนนะคะว่าจะเวทีนี้จะเปิดโอกาสให้สาวผิวสีได้คว้า
อืม
อืม
ตำแหน่งค่ะ
อืมจริงๆแล้วคือตอนที่เราเข้ามาประกวดเนี่ยนึกไว้ในใจมันต้องมีอยู่บ้างแล้ว
ค่ะ
ใช
ล่ะ
อืม
เราคิด่ว่าเราจะเข้ามาถึงตรงไหน ถึงสัก
คิดว่า
เอาจริงๆ
สักสิบคน
ก็ดีใจแล้ว
อืม
สิบคนสุดท้ายค่ะ
เหรอ
อ๋อหวังไว้แค่นั้น
ใช่ค่ะ
อืม
ครับผมแล้วพอมารู้บอกว่ารู้ตัวอีกทีหนึ่งตายแล้วมงกุฎอันเริ่มเทิ่ม
มงกุฎอยู่บนศีรษะ
ใช
เลยอ่ะ
ฉันแล้ว
ห้าแสนมาอยู่บนหัวฉันแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
่ ตอนนั้นก็มือสั่นขาสั่นไปหมดเลยค่ะ แล้วก็แบบฮาใช่เราเหรออะไรอย่างนี้ก็แบบ
อืม
ตอนนั้นก็แอบงงๆนิดหน่อยค่ะที่ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ไม่งงละ
คิดว่า เราได้รางวัลเพราะอะไรคะ
เพราะอาจจะเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็สีผิวค่ะ แล้วก็อาจจะตรงคอนเซปต์ในปีนี้ค่ะ สวยมั่นยังมีสไตล์ค่ะ อาราชิกค่ะ
อืม
อ๋อชี
บางคนมองว่าเรื่องของสีผิวที่แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมา
ค่ะ
นะฮะหรืออ่ะถ้าพูดตรงๆคนไทยจะบอกว่าเน้นความขาวอะ
ค่ะขอขาวสวย
เน้นความขาว
ทาแล้วขาวทาแล้วขาวทาแล้วขาว
ผิวดีก่อน
ขอขาวโอโม
เราเคยมองว่ามันเป็นอุปสรรคของเราไหม
ก็ตอนแรกก็มีนิดหน่อยค่ะ ว่าส่วนมากเวทีนางงามจะเปิดโอกาสให้แก่แบบพวกสาวผิวสวยผิวขาวในการคว้ามงกุฎแต่เวทีนี้ก็ยอมรับค่ะว่าเสรีค่ะ เปิดกว้างมากขึ้นค่ะ
อืม
แต่ว่าในตาน้องเหมือนแบบเป็นแขกเลยอะลูกครึ่งหรือเปล่าคะ
อาถามนิดนึงมีมี
เปล่าค่ะ เป็นคนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อืม
สมุทรปราการเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
สมุทรปราการแฟนรายการเราเยอะมากนะคุณ
เหรอคะเหรอคะ
อืม
อืม
ครับผม
อ่ะมาสัมภาษณ์น้องบลอสซัมบ้างดีกว่า
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจกับเพื่อนด้วยที่ได้รับตำแหน่ง Miss Tiffany Universe เพราะว่าเพื่อนเป็นคนมีเอกลักษณ์ในตัวเองจริงๆ ตรงกับคอนเซปต์ของอาราชิกนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ดีใจที่สังคมเนี่ยให้โอกาส แล้วก็สื่อต่างๆ ให้โอกาสเราไปสัมภาษณ์ทุกรายการเลยค่ะ
อืมใช่เพราะว่านี่เขาเดินสายกันแบบมหาศาลมาก
อืม ใช
ใช่ค่ะ
เช้าจรดดึกเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวัน
่
อืม
ค่ะ
ใช่
สุดยอดจริงๆ
ได้รางวัลผิวด้วยใช่ไหมคะ
ซึ่งขอบอกนะฮะว่า ผิวแบบ
ผิวใส
อื้อหือ
เออเดี๋ยวนะคะชาติที่แล้วเราเอาหยวกกล้วยใส่บาตรหรือเปล่าคะมันยัง
มาก
ขาว
ไงนะ
ดูแลตัวเองยังไงหรือ
มากเลยอ่ะ
ดูแลตัวเองยังไงคะ
ว่าเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วคะ
ครับผม
ค่ะก็ อย่างแรกนะคะ คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็คิดแต่ในสิ่งที่ดีแล้วก็สวดมนต์เยอะๆค่ะ
บลอสซัมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมล่ะสุกี้ฉันบอกแล้วเธอคิดแต่สิ่งเลวเลวร้าย
จริงเหรอ
เดี๋ยว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อ
ไม่น่าฉันเหมือนโดนของไงก็ไม่รู้ช่วงเนี้ยฉันเป็น
เดี๋ยวก่อนถามบลอส
เล่นล้อเล่นล้อเล่น
มาเจ็ดเดือนกว่าแล้วเนี่ย
ไม่ถามบลอสซัมก่อนนอนพักเพียงพอนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหรือเปล่าคะหรือยังไงนี่ผิวสวยแบบนี้
ก็ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่ค่ะ ก็ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็มากที่สุดแล้ว
ต้องทานอาหารเสริมอะไรไหมอ่ะ
มีมีอะไรช่วยไหมเราบอกนิดนึง
ก็
อืม
ได้ไหม
อย่างผิวดีเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสาวเพศสองอย่างเราเนี่ยไม่ได้มีฮอร์โมนเพศหญิงมาโดยกำเนิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ต้องกินฮอร์โมนเพศหญิงเช่นยาคุมกำเนิดเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ
อ๋อเห
ใช่
ื
อืม
รอ
ม
แต่
เพศ
ค่ะมันก็จะ
ทั้งหมดก็
ปรึกษาแพทย์ด้วยหรือเปล่าคะ
ทำให้ผิว ใช่ค่ะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเพราะว่ายาบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกกับเราทุกตัวค่ะ
อืมอย่าไปกินซีซัวนะฮะ
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
จริงๆมันเป็นเรื่องอันตรายมากโดยเฉพาะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ต้องปรึกษาเภสัช
อะไรก็ตามที่ฮอร์โมนและกวนธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
มันมันมีความเสี่ยงสูง
ใช่
อ่
มากต้องอยู่กับหมอ
ค่ะ
า
แค่นั้นเองเหรอผิวถึงได้เป็นแบบนี้
นิดนึง
ใช่ค่ะ
วันนี้ดิฉันไปวิชัยยุทธต่ออีกรอบ
อ่ะอ๋อทีมงานเราบอกว่านอกนั้นก็ทำบุญเอานะจ๊ะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
ชาตินี้อาจจะไม่ทันด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับมาที่
น้องหนิงบ้าง
คุณหนิงบ้าง
ค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึก ดีใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ามาถึงรอบสามคนสุดท้ายได้
อืม
แต่แต่ยังไงก็คือรู้ถ้าไม่เข้าก็ก็ไม่เสียใจเลยค่ะ เพราะว่าเวทีนี้ให้อะไรหลายอย่างค่ะ ให้ประสบการณ์ ให้เพื่อน ให้มิตรภาพค่ะ
อืม
ค่ะได้รางวัลเซ็กซี่ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
คิดว่า
Miss Kiss Sexy Star
รอบในรอบ ชุดว่ายน้ำค่ะ
อืม
อะไรนะอะไรนะ
อืม
ในรอบชุดว่ายน้ำ
ในรอบชุดว่ายน้ำ
โอ
เหรอโอ้โห
ค้รับผม
แหมจะมีภาพให้ดูซะหน่อย
คิดว่า ทั้งตัวของเราเนี่ยอะไรที่เซ็กซี่ที่สุดคะ
เราชอบอะไรของเราที่สุด
อืม
ถ้าวันนั้นถ้าหนูหนูตอนหนูประกวดหนูก็อาจจะเป็นสายตาค่ะ ที่ส่งไปให้กรรมการค่ะ
ช่วยส่งสายตาให้กับตากล้องหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านได้
อืม
อุ๊ยอย่าตอนนี้ตากล้องกล้องสั่นไปหมดแล้วอย่าอย่าไปแกล้งอย่าไปแกล้ง
ไหมคะ ก็อยากเห็นอารมณ์นั้นไง
นี่คุณแล้วผมจะบอกนะว่ารอบชุดว่ายน้ำเนี่ยเป็นชุดว่ายน้ำที่ใส่ยากมากเลยนะ
ยังไงยังไง
นี่เขาทำอยู่คุณเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อขอขอขออีกทีได้ไหมขออีกทีขออีกที
ขออีกรอบนึงคะ
นี่ไงนี่ไงอะไรขออีกทีเขินไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะได้อีกสักทีหนึ่งนะคะ
เขิน
อื
แบบนี้นี่เง
ม
นี่มันคิยูมีนี่
อย่างนี้
ขอกระจกหน่อย
อืมเดี๋ยวไปลองทำดู
ใช
นะคะอ่ะเมื่อกี้พี่อ่านพูดอะไรเดี๋ยวก่อนชุดว่ายน้ำ
ครับผม่ นะอ่ะ ไม่ผมจะบอกว่า รอบชุดว่ายน้ำเนี่ยถ้าใครได้เห็นบังเอิญเราไม่ได้มีภาพมานะฮะ
ค่ะ
อ่าเป็นชุดว่ายน้ำที่ใส่ยากมาก
ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือมันมัน
อธิบาย
มันเปิดเผยมากอ่ะ
อ๋อ
เหรอ
อ่ามันเป็นชุดว่าย
เปิดเผย
คือไม่สามารถออกสื่อได้อย่างนี้เหรอ
น้ำที่เปิดคือแต่ไม่ได้โป๊นะคือคือไม่ได้แปลว่าโป๊มากแต่มันเป็นชุดว่ายน้ำที่เปิดมากแต่มันไม่ได้ใส่แล้วดูไม่สุภาพ
อ้าวเหรอ ค่ะ
อ่ะงั้นถามถามทั้งสามท่านว่าใส่ยากไหมคะชุดว่ายน้ำ
อ๋อ
ก็นิดหน่อยค่ะเพราะว่าต้องโชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งก็รู้สึกเขินมากค่ะ
อื
อ๋อเหรอค
อืม
ม
ะ
ครับผม
น้องบอสซัมเป็นไงใส่ใส่ใส่ง่ายไหม
ใช่ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าในสามคนนี้มีบอสคนเดียวที่ยังไม่ได้ผ่าตัดหน้าอกอะค่ะ
อ๋
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เลย
อืม
อ
อ๋ออ๋อ
ก็เลยเออเขินนิดนึงแต่ก็ทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วค่ะ
อ่
ครับผม
อืม
าทางน้องห
อืม
ค่ะ
นิงใส่ได้ไหม
ใส่ได้ค่ะ
ใส่ได้สิก็ได้รางวัลมา
แหมวันนี้รางวัลนะคุณ
แม
ต้องถามว่าใส่ง่ายไหม
่
ก็ใส่ลำบากนิดนึงค่ะเพราะว่าส่วนส่วนเว้าส่วนโค้งของเราก็ยังสรีระเราคือยังไม่ยังไม่ใช่ผู้หญิงแท้ค่ะยัง
ไม่ไม่ไม่อย่าไปคิดอย่างนั้น
ค่ะ
คุณดีกว่าหญิงแท้อีกค่ะ
คือถ้ามานั่งตรงนี้แล้วไม่บอกว่าเป็นมิสทิฟฟานี่ดิฉันก็เดินออกดีกว่า
เอางี้ไหมถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้กลับมาใหม่นะแล้วให้สองคนนี้ใส่ด้วยแล้วลองดู
สวยเหลือเกิน พี่อันหนูบอกแล้ว
เออมาพี่อ่าน
เทียบกันไปเลย
ว่า
ไม่ง่ายๆมีเออถ้าใส่แล้วก็เอาปืนมายิงกันหน้ากระจกกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
แค่ที่ดาแรงงานยังไม่ได้เลย อ่า
มาเตรียมตัวดีกว่ามา
เอาละครับอ่ะ ในปลายปีนี้นะครับก็สำหรับน้อง Next เองก็จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเข้าประกวด Miss International Queen นะครับซึ่งเป็นการประกวดในระดับนานาชาติที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยด้วยเราเราตั้งใจไว้ว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงหรือเตรียมตัวยังไงกับการประกวดที่จะเกิดขึ้นปลายปี
ค่ะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องฝึกบุคลิกภาพค่ะ แล้วก็ฝึกท่าทางการเดินการตอบคำถามค่ะ แล้วก็ต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืม
อืม
คุณผู้ชมคะลองสังเกตที่มือนะคะ
ค่ะ
ขนาดมือวางประกบกันนิ้วยังต้องเรียงกันเลยเห็นไหมคะดูเราดูเราสามคนสิแปะแปะป้านป้านอยู่บนโต๊ะน่ะ
แล้วดูพวกเรา ทำไมล่ะคะ
ตายแล้วต้องสังเกตนะคะไม่ฝึกบุคลิกภาพแล้วดูแลผิวดูแล
อืม
ถามน้องบอสซัมบ้างดีกว่าอยากทราบว่าน้องบอสซัมนี่คนที่ไหนคะ
สุขภาพ อ่า
จังหวัดอะไร
คนกรุงเทพโดยกำเนิดเลยค่ะ
โอ
อืม
้
น้องหนิงล่ะคะ
สกลนครค่ะ
โอ
อุ้ยคนสกลนค้รเหรอ
อืม โอ้ยปีนี้ก็มาจากหลายที่นะ
นั่นน่ะสิดูหลากหลายมากเลย
ยอดเลย
ครับ
น
นะคะ
ผมอ่ะมาจริงๆแล้ว
ะ
จุดประสงค์หลักของการ มามีเวทีนี้ขึ้นมานะครับคงไม่ได้มาว่าแบบว่าอ่ะเรามาสวยแข่งกันเถอะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วก็คือตั้งใจอยากจะสื่อสารในหลายๆเรื่องนะครับส่งผ่านต่อไปสู่สังคม
อืม
สำหรับการเป็นตัวแทนของสาวประเภทสองด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับให้แต่ละคนได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับสังคมหรือแม้แต่กับใครเป็นพิเศษนะครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
ก็อยากให้สังคมเปิดใจยอมรับรับพวกเรามากขึ้นนะคะ เพราะว่าพวกเรานะคะก็มีความรู้ความสามารถค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะน้อง
อ่ะน้อง
ครับ
บอสซัมค่ะ
บอสซัมค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเราหนึ่งสองอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองอันดับที่สามนะคะ เมื่อได้มาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยต้องโดนจับจ้องเป็นธรรมดา เราทำอะไรขยับนี้ขยับหน่อยมันก็ผิด เราก็อยากจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสาวเพศสองนะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยสังคมยังมองสาวเพศสองในแง่ลบอยู่มากกว่าแง่บวกอะค่ะ ก็เลยอยากให้สังคมยอมรับแล้วก็เข้าใจสาวเพศสองค่ะ
อืม ค่ะ
อืมอ่ะน้องหนิง
อืม
ค่ะก็
ค่ะ
อยากจะให้สังคมอะค่ะเปิดเปิดกว้างมากขึ้นเกี่ยวกับเกี่ยวกับสาวประเภทสองแล้วก็เปิดใจยอมรับสาวประเภทสองมากกว่านี้ค่ะก็คือจะต้องช่วยกันรณรงค์เรื่องเรื่องความเท่าเทียมกันของของสิทธิอะค่ะ
ค่ะเอ๊ะคำถามวันนั้นที่ตอบคำถามชนะใจกรรมการนี่คำถามว่าอะไรที่อ่านจำได้ไหม
อืม
อืม
แล้วน้องก็ตอบแบบชนะเลิศเลยถึงบอกว่าอย่างนี้
เดี๋ยวนะผม
เรื่องอะไรต้องถามเนี่ย
เรื่องเรื่องอะไรคะ
ถามน้องเน็กซ์เนี่ยค่ะ
จำได้ไหมคะ
รอบสามคน
จำได้
คำถาม
สุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อผมผมจำได้ที่อาจารย์เสรีบอกว่าไม่ได้ขอให้เห็นใจ
อ๋อหนูตอบรอบสิบ
อ๋อใช่อ่าอ่า
ใช่ไหมคะ
อ๋อสอบสิบคน
คนค่ะ
ตอบตอบ
ใช่ไหมฮะ
เขาถามว่าอะไรคะ
ตอบว่าอะไรนะคะ
ก็ถามว่า เหมือนแบบทำนองเหมือน คุณอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมอะค่ะ
อ๋อแล้ว
ให้
อืม
เราตอบว่า
สังคม ก็เหมือนแบบ เรานะคะสาวประเภทสองทุกคนนะคะไม่ได้ต้องการความเห็นใจจากสังคมนะคะแต่อยากให้สังคมเข้าใจพวกเรามากกว่าค่ะ
อื
เห็นไหมล่ะนี่แหละ
อืม
มนี่เห็นไหมคมไหมล่ะ
ครับ
อื
อืม
นะอ่ะก็ฝากถึงเรื่องการประกวดระดับ
ม
international สักนิดนึง
ใช่นะครับอ่ะก็ฝากเชิญชวนหรือว่าให้ติดตามเป็นกำลังใจยังไงกันได้ครับ
ค่ะ
อยากจะให้ผู้ชมทุกท่านนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องเน็กด้วยนะคะในการประกวด Miss International Queen ปลายปีนี้ค่ะน้องเน็กสัญญานะคะว่าจะทำให้ดีที่สุดและเต็มความสามารถที่สุดค่ะ
อื
อื
อืม
มอ่ะเราเป็นกำลังใจให้นะค
ม ค่
ครั
ะ
ะ
บผม
อ่ะ
ชั่วโมงนี้น้องๆทุกคนก็คงจะต้องไปขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน
ใช่เดินสาย
ครับ
ทุกสำนักเลยนะคะ
กัน ค่ะอ่ะ วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากมาเป็นเกียรติในรายการนะคะขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณมากครับ
ะ
ะ
แล้วก็
งามงาม
ใช่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวมี
ค่ะ
Miss Grand Thailand มาที่เวทีนี้อีกสักหนึ่งครั้ง
ใช่ครบทั้งหมดเลยนะครับทุก
ค่ะ
ค่ะ
มงกุฎที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เต็มเวทีนะฮะจะมาอยู่ใน News Variety ในวันพรุ่งนี้โอ้โหช่วงนี้ได้ต้อนรับนางงามกันสุด
เนาะ
ใช่ไหม
มงกุฎนะใช่
ชีวิตเลย
ไม่บอกดิฉันก่อนเนี่ย
ใช่
ทำไม
จะไปฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกอะไรก็คงไม่ทันกับเขาละ
เดี๋ยวเสีย
ไม่ทันแล้วสิ
<laughs> อะไรเสียอย่างเสีย
ผมคิดว่า
เสียฟิลเลอร์
รูปทรง
<laughs> นะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่ง
เสียฟิลเลอร์ร้ายจังเลยคุณน้อง
แกล้งแกล้งน้อง
จบจบ
<laughs> พักพักแป๊บหนึ่ง
ปิดรายการ
พักแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาติดตามอุ้ยข่าวในวงการบันเทิงเพียบเลยสักครู่ค่ะ
ครับผม
ให้มีค่าใจจะเหนื่อยท้อในบางคราชีวิตยังคงต้องไป ให้ได้เรียนรู้ในทุกสิ่ง เพื่อให้ชีวิตได้เข้าใจมันจะหนักยากเย็นเพียงใด จะขอลองดูสักที มีความรักให้คนทั้งโลกด้วยหัวใจ มันคือความหมายในใจที่มี